นาง
เอา
นาง
เอา
ไปแล้ว เขียนชื่อเพื่อน เขียนชื่อเพื่อนเขา ใส่แล้วก็ตัดแปะ
เสร็จแล้ว รีดเสื้อให้ยายมีจีบ
สวัสดีครับ
ยายมาลบจีบแปด
อุดหนุนกันหน่อยนะ น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันและน้ำพริกเผาหมูแซบกดสั่งซื้อได้เลยนะ
ใช่
ผมปักหมุดไว้แล้วปักตะกร้าไว้ให้แล้ว
วันนี้พอมันอยู่แล้วก็รีบแบบไปนะ
กดดูได้เลยนะ น้ำพริกครับ เรามีน้ำพริกเผานะ มาช่วยเติมเต็มความอร่อยในเมื่ออาหารนั้นๆนะครับ รสชาติอร่อยมากนะ กดสั่งซื้อเลยนะ
เสื้อบ่ายก็ยัง
น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันครับเครื่องคั่วจนหอม
คุณยายไม่มีจีบตะกอน
น้ำพริกอร่อยอร่อยเลย แซ่บๆนัวๆเลยนะ นอกจากนั้นเรายังมีน้ำพริกบองปลาร้าเออเรามีเรามีน้ำพริกเผาด้วย น้ำพริกเผาหมูแซ่บ คือตอนนี้ช่องกินกับยายเชือนเรามีอยู่ สองอย่างน้ำพริกนะครับ ก็คือน้ำพริกเผาหมูแซ่บสำหรับคนที่ไม่กินปลาร้านะครับ เรามีน้ำพริกเผาอยู่ แล้วก็คนที่ ชอบแซ่บๆชอบปลาร้าก็มีน้ำพริก บองปลาร้า เป็นบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมัน แซ่บๆนัวๆเลย ผมปักหมุดปักตะกร้าไว้แล้วนะ กดสั่งซื้อเลยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ผมปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้แล้ว น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมัน กระปุกละเท่าไหร่ กระปุกละเท่าไหร่ น้ำพริก ถ้าน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันเนี่ย นะเอ่อถ้าชอบสายปลาร้าสายแซ่บๆนัวๆหอมๆนะ จะอยู่ที่กระปุกเล็กนะ เรามีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ขายอยู่ แปดสิบเก้า บาท นะฮะ
ไปไลน์ทางไหน ไกด์ทางไหนพี่ต้น
YouTube นะ ส่วนตัวกระปุกใหญ่ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนี่ เท่าไหร่ไม่แน่ใจร้อยเท่าไหร่ ที่อยู่ใน Lazada น่ะ
ลาซาด้าเหรอ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ป่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
ตอนนี้มันเหมือนมันมีส่งฟรีมั้ง
หรอ
ดูให้แล้ว
เหมือนมีส่งฟรีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ลาซาด้าพี่ต้องปักลาซาด้าเหรอ
ใช่ ก็ในในใน YouTube มันจะเป็น Lazada
อ๋อร้อยสามเก้าแต่ส่งฟรีนะ
อ๋อ ตอนนี้ส่งฟรีด้วยนะครับ บริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย เก็บเงินปลายทางได้ด้วย สั่งซื้อทางไหนได้ก็กดกดที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ให้เลยครับ นะ กดที่ลิงก์ที่ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ซึ่งที่ลิงก์เนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่ที่เอ่อ Lazada ครับ Lazada เนี่ย เราก็กดเลือกซื้อได้เลยว่าเราต้องการน้ำพริกแบบไหน จะเป็นน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมัน ก็จะมีอยู่สองขนาด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กับขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือเราต้องการน้ำพริกเผา ชอบสายน้ำพริกเผาที่หอมๆกลิ่นพริกเผาคั่วจนหอมเลย แล้วก็ใส่หมูสันในนะฮะ อร่อยมากนะฮะ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็มีหวานตามแบบหวานไม่มาก แล้วก็มีความเค็มความเผ็ด เป็นเผ็ดแบบอร่อยอร่อยเลย ไม่ใช่เป็นแบบเผ็ดร้อนปากเผ็ดร้อนคออันนี้เป็นพริกจินดา เออ มันไม่ใช่พริกจินดา มันเป็นพริกยอดสน โอ้โห อร่อยแซ่บมากนะฮะ กดที่ตะกร้าได้เลยฮะ ผมปักไว้ กดยังไงทำไม่เป็นครับ <laughs> ก็ลองดูซิกดยังไงที่หน้าจอมันขึ้นยังไงไว้อะ เขาบอกว่ากดไม่เป็น <laughs> ลองลองลองดูที่หน้าจอด้านล่างอะครับ เหมือนจะมี ผมไม่แน่ใจมันอยู่ตำแหน่งไหน ที่หน้าจอด้านล่างมันจะมี เดี๋ยวลองให้เขาดูให้แป๊บหนึ่งครับว่า ตรงไหน แต่ว่าผมปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้แล้วล่ะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนอยู่ที่หน้าจอมุมล่างขวาน่ะ
ขวาหรือซ้าย
ขวาหรือซ้าย ลองลองกดเข้าไปดูให้ผมหน่อยไม่รู้ขวาหรือซ้าย
นี่ย้ายย้าย
เหมือนจะมีเป็นตะกร้าไว้นะ
เป็นรูปตะกร้าเป็นรูปตะกร้า
นะ YouTube นะ
อ๋อ YouTube เหรอ
ไม่มีลิงก์อ่ะ
อ๋อแตะแตะหน้าจอหน่อยมันก็ขึ้น
อ๋อ ให้แตะหน้าจอก็ขึ้นลิงก์มาเลยครับ
แตะหน้าจอมันก็จะขึ้นผลิตภัณฑ์อยู่ทางซ้ายมือ
อ่า แค่แค่แตะหน้าจอก็ขึ้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเลย
ไหนวะ
อ่า
เขาจะมีเขียนว่าผลิตภัณฑ์ก็กดสั่งซื้อได้เลย
แล้วเราก็ไปแตะที่สินค้า
อ่า เราก็ไปแตะที่สินค้าก็สั่งซื้อได้
มันก็จะลิงก์ไป
อืม
นี่จ้ะ ฉันจะทำให้ดู แตะที่รูปตะรูปเอ่อถุง
อ่า หรือแตะที่รูปถุงทางด้าน เอ่อ ล่าง ล่างขวาล่างขวามือนะฮะ
ล่างขวามือ
ล่างขวามือของเราเนี่ย เอ่อ ที่หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนถุงนะฮะ นะก็กด
กดเข้าไปเลย
กดเข้าไปเลยมันก็จะเจอลิงก์ฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูหน่อย
อืม ให้ให้เขาดูหน่อย
เนี่ยฮะ เนี่ย ตรงเนี้ยฮะ เนี่ย กดปั๊บ นี่ฮะ พอกดปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเลย ก็เลือกซื้อได้เลย
อืม นี่อีกเครื่องหนึ่ง
อืม เนี่ย
อีกเครื่องหนึ่งอย่างนี้
นะฮะ น้ำพริกของเราอร่อยมากครับ เพราะว่าปลาร้าเราใช้เป็นปลาร้าอย่างดีครับ เป็นปลาร้าที่ เอ่อ
ไหนอ่ะ กดยังไง
ไม่มีหัวไม่มีก้างเป็นปลาร้าปลากระดี
มันเพิ่ง
ไหนอ่ะกดดิ
ที่มีแต่ตัว ไม่ต้องกลัวก้างกลัวอะไรเลยนะฮะ
อ๋อไหนล่ะ
อร่อยแซ่บๆเลยเครื่องนี้ก็คั่วจน
เขาไม่เห็นว่ะ
เอาแล้วตาไหนล่ะ
หอมหอมเลยนะฮะ
ไหนล่ะ ไหนอะลิง
นี่นี่นี่ไง
อ๋อ มันไม่เห็นเขาเหรอ
อ๋อได้แค่นั้นก็ได้แล้ว
พริกเราใช้เป็นพริกยอดสนนะครับ พริกยอดสนนี่แบบมันมีความเผ็ดที่กำลังดีแล้วมัน
โอ้มันช้ามันช้า
มันไม่แสบปากนะฮะ
ขึ้นมา
ไม่แสบคออร่อยมากๆ
แตะแตะไปหน้าจอเหอะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแตะไปหน้าจอมันก็ขึ้น
ลองแตะหน้าจอดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าที่มุมล่างเป็นรูปเหมือนกระเป๋าอะฮะ อยู่มุมล่างขวา
แตะที่สินค้า
แต่ที่สินค้าผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ มันก็จะลิงก์ไปสู่ Lazada รู้สึกว่า Lazada ตอนนี้เขามีลดราคาให้ด้วยนะ คือส่งฟรีอ่ะ ส่งเขาเขาบริการส่งฟรีให้เลยนะ ดีมากๆนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ช่องกินกับยายเชือน เป็นช่องที่ทำอาหารการกิน เอ่อ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมัน แล้วก็อีก เอ่อ น้ำพริกอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำพริกเผาหมูแซ่บ อยากฝากนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องกินกับยายเชือนด้วยนะครับ มีเรามีน้ำพริกอยู่สองอย่าง นะ นอกจากเราทำอาหารให้เพื่อนๆกินแล้วเนี่ย เออ ไม่ใช่ <laughs> นอกจากเราทำอาหารให้เพื่อนๆดูแล้วเนี่ย อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กินชิมฝีมือคุณยายเชือนนะ ก็เราก็มีน้ำพริกสองตัวเนี้ยนะ ส่งให้เพื่อนๆได้ดูนะ เป็นฝีมือของคุณยายเชือนที่ทำช่องนี้ทำอาหารอยู่ช่องนี้เนี่ย ให้ ให้ ให้เห็นฝีมือนะ ก็ กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับใครที่ชอบ เออน้ำพริกใครที่ชอบแซ่บๆนะ เครื่องนี้คั่วจนหอมคือเครื่องนี้ใส่เยอะมากอัด เรียกว่าจัดหนักใส่เยอะจริงๆฮะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมกระเทียม โอ้โหมาอร่อยแซ่บอีหลีเด้อโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเวเบอร์นะฮะ แซ่บแน่นอนฮะน้ำพริกของเราฮะนะ
กดเข้าไปซื้อเลยครับ
กดที่ตะกร้าได้เลยนะหรือกดเคาะหน้าจอก็น่าจะขึ้นนะฮะผลิตภัณฑ์ก็มันก็จะพาไปสู่ Lazada นะก็กดซื้อ เลือกได้เลยครับจะเอาน้ำพริกแบบไหนฮะอยากให้เพื่อนๆได้กินจริงๆครับน้ำพริกของเราเนี่ยเพราะว่ามันเป็นน้ำพริกที่เราตั้งใจทำมากนะเพราะว่าเราทำช่องกินอาหารการกินเนี่ยเราก็อยากจะมีตัวแทนความอร่อยส่งต่อ ให้เพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราดูกันอย่างเดียวเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นแค่วิดีโอใช่ไหมครับในการทำอาหารแต่ถ้าได้กินไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเหมือนว่าได้ดูวิดีโอแล้วก็ได้รู้ถึงกลิ่นและรสชาติไปด้วย น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันและน้ำพริกเผาหมูแซ่บครับกดได้เลยนะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันแซ่บๆนัวๆเลยครับปลาร้าเราใช้ปลาร้าอย่างดีครับเป็นปลาร้าแบบเกรด เอ เกรดพรีเมียมเลยคือปลาร้าที่แบบเป็นปลาร้าปลากระดีไม่มีหัวไม่เอาก้างมีแต่ตัวเพียวๆแล้วเป็นปลาร้าที่แบบว่าหอมมาก โรงปลาร้านี่อยู่ยาวนานมาถึงห้าสิบปีฮะเราได้ไปซื้อปลาร้าเข้ามานี้แบบว่า ขอแบบดีๆเลยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมาคัดสรรวัตถุดิบพวกสมุนไพรต่างๆพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมกระเทียมเนี่ยอย่างกระเทียมเราก็ใช้เป็นกระเทียมไทยซึ่งมันมีความนัวความหอมนะฮะกระเทียมไทยเนี่ยเราไม่ได้ใช้กระเทียมจีนที่หัวใหญ่ๆนะฮะกระเทียมไทยมันจะมีความหอมความนัวมากกว่าเวลามาทำนะฮะ แล้วก็ตัว พริกเนี่ยเราใช้เป็นพริกยอดสนความเผ็ดความแซ่บเนี่ยกำลังดีไม่แสบปากไม่แสบคออยากให้เพื่อนได้ลองนะน้ำพริกตัวนี้ เครื่องนี้คั่วจนหอมนะนะ ต้องลองฮะต้องลองความอร่อยจริงๆต้องต้องต้องบอกเพื่อนๆว่า ต้องลองฮะคือถ้าถ้าได้ลองแล้วถึงจะ รู้จากตัวเราเองว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะแล้วตอนนี้เนี่ยทาง Lazada เนี่ยก็เหมือนว่าจะมีบริการส่งฟรีด้วยนะ เพื่อนๆก็ได้ประหยัด นะไปอีกนะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับกดสั่งซื้อได้เลย ไม่ยากเลยครับกดที่หน้าจอนะมันก็จะขึ้นมาผลิตภัณฑ์ก็กดซื้อได้เลยหรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆก็จะมีมุมล่างขวาของจอจะเห็นเป็นรูปกระเป๋าฮะกดดูได้นะครับตรงนั้นก็จะมีขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับโอ้แซ่บๆนัวๆจริงๆครับน้ำพริกตัวนี้นะฮะแต่ถ้าใครชอบน้ำพริกเผาเราก็มีน้ำพริกเผาด้วยนะเป็นน้ำพริกเผาหมูแซ่บหมูนี่คั่วจนหอมเลยเป็นหมูสันในนะอร่อยจริงแท้แน่นอนนะ เครื่องนี่คั่วจนหอมเลย มันจะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะแล้วก็มีความหวานตามมาหวานไม่มากเลย
ของตาก็เป็นที่ว่าเออเคาะแล้วในตะกร้า
นะแล้วก็จะมีความเผ็ดตามมาคือมีความเค็มตามมาซึ่งกำลังดีกำลังอร่อยเป็นน้ำพริกเผาจริงๆนี่คือน้ำพริกเผาเลยดิสอีทน้ำพริกเผาจริงๆฮะ นะขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่เข้ามาในไลฟ์ของเรานะครับที่เข้ามาในไลฟ์ของเรานะปกติไม่ค่อยได้ไลฟ์ใน YouTube สักเท่าไหร่นะก็นานๆทีจะมีโอกาสอันดีก็จะเข้ามาเจอเพื่อนๆใน YouTube นะนะเพื่อนๆ YouTube ทั้ง สามหมื่น กว่าคนเนี่ยนะก็มีห้าคนตอนนี้ที่ดูอยู่ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับนะที่ที่ได้เข้ามาดูกันนะมากดสั่งซื้อให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับจะได้มีกำลังใจในการทำน้ำพริกให้เพื่อนๆหรือว่าทำอาหารให้เพื่อนๆได้ได้เห็นนะ ใครที่กินข้าวเย็นกันก็กินอะไรก็บอกกันได้นะครับนะว่าเพื่อนๆกินอะไรกันอยู่นะ ของผมเพิ่งกินเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้นะก็กินกับน้ำพริกเนี่ยแหละครับวันนี้คุณยายเชือนทำน้ำพริกอกไก่ให้กินถ้าใครเคยดู ในช่องกินกับยายเชือนทาง YouTube ของเราเนี่ยจะเห็นมี น้ำพริกอกไก่อยู่อร่อยมากแซ่บมากวันนี้ก็ คุณยายเชือนก็ทำอีกแล้วอีกแล้วนอกจากนั้นก็ยังมี ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ใส่ เลือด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 ไก่ป่ะ
รากไอ้ถั่วงอกเด็ดรากนะ
ถั่วงอกนี้เด็ดรากด้วยนะครับนะรากรูทกำลังสอง อร่อยมากครับกินจนหมดนะกินจนหมด คืออาหารของเราต้องบอกงี้ฮะอาหารที่ยายเชิญทำทุกวันทุกวันเนี่ยนะ กินไม่เคยจะเหลือ กินหมดเกลี้ยงทุกทีอะนะก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ นอกจากนั้นผมยังมีข้าวเหนียวกินเสริมเข้าไปอีกโอ้โหเจริญอาหารจริงฮะ ดีนะที่ไม่อ้วน ใครอยู่จังหวัดไหนแจ้งมาได้นะครับหรือใครอยู่สปปลาวนะครับแจ้งมาได้นะคนลาวก็แจ้งมาได้นะครับนะมาทักทายพูดคุยกันผมเคยอยู่ที่ประเทศลาวด้วยนะผมไม่เคยไปอยู่ที่ประเทศลาวมาปีนึงเลยนะเพื่อนๆเห็นเข้ามามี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 เพื่อนๆของสปปลาวด้วย นะก็ กล่าวทักทายว่าสบายดี นะหรือเพื่อนๆที่อยู่ที่ไหนหรืออยู่ต่างประเทศนะครับเช่นอินโดงอินเดียก็ทักทายมาได้นะครับนะฮะผมพูดภาษาอินเดียไม่เป็นนะ แต่ถ้าอยากจะ speak English บอกได้นะครับผมมีลูกชายที่ speak English นะไฟแลบเลยแล้วกันนะ
พูดอังกฤษเหรอคะ
หรือถ้าอยากจะดูเต้นนะผมมีลูกสาวเต้นให้ดู
ถ้าจะ
กดสั่งซื้อเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ เรามีน้ำพริกอยู่สองตัวนะคือน้ำพริกเผาหมูแซ่บและน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันครับแซ่บๆนัวๆอร่อยอร่อยเลยครับ กดสั่งซื้อเลยนะเคาะที่หน้าจอก็ได้นะมันก็จะขึ้นมานะลองดูหลากหลาย ก็มีวิธีของเขาอยู่ นะตอนนี้ทาง ตอนนี้ทาง YouTube เนี่ย เขาให้สามารถ เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้มัน Shopee หรือมัน Lazada ปกติมันต้องเป็น Shopee ดิ
ทำไมไม่เป็นปักปักลาซาด้า
มันเป็น Lazada เหรอ Shopee เอ้ย รู้สึก YouTube มันคู่กันกับ Lazada นะเอ้ย Shopee นะ
แม่
อ่ะลองดูให้หน่อยสรุปเป็นอะไรแน่
แกะเลย
ไม่ได้มันจะไม่พอด้วยซ้ำแม่ว่า
แกะที่ซื้อหน่อยก็ได้
คุณคุ้นว่าเป็น Shopee นะ Shopee
Shopee Shopee อ่ะได้แล้วเดี๋ยวดู
เออ
Shopee ให้
แม่อันนี้เอาไปแจก
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ทาง
ใช่
YouTube เนี่ยเขาร่วมกันกับทาง Shopee นะให้ให้ให้ไลฟ์ขายของกันได้ นะหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอก็สามารถปักตะกร้า ในคลิปนั้นได้คลิปนะซึ่งถ้าดูคลิปทำอาหารผมเนี่ยผมก็จะพยายามปักน้ำพริกไว้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะ
ถ้าถ้า Shopee นะ น้ำพริกเผาหมูแซ่บเหลือร้อยยี่สิบเก้าเอง น้ำพริก
กดสั่งซื้อเลยครับ
น้ำพริกบอง ขนาดเล็ก แปดสิบ ขนาดใหญ่ เก้าสิบเก้า
โอ้ น้ำพริกบอมปลาร้าเก้าสิบเก้าบาทขนาดใหญ่สองร้อยห้าสิบกรัมตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเพื่อนครับ ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ปกติผมขายอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ย
อยากกินอันนี้ชิ้นหมู
โอ้ว้าวว้าว Shopee นะครับจัดกระหน่ำ summer sale ครับเหลือเก้าสิบเก้าบาท
แบบนี้
น้ำพริกเผาหมูแซ่บก็ลดนะฮะเหลือเท่าไหร่นะ
แอบเอาไปดิ
ร้อยยี่สิบเก้า
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโอ้ยตายแล้ว
ดื้อ
ต้องกดสั่งซื้อเลยครับกดสั่งซื้อเลยนะ
ดื้อ ดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
ราคานี้หายากแล้วนะครับ
ดื้อดื้อ
คือทางทางทาง Shopee เนี่ยเขาจัดโปรให้โอ้โห
เอาไปกินแล้วจะมีให้เพื่อนไหมนะไม่พอแล้วเนี่ย
เอามาให้ลูก
ไม่พอแล้วอะ หนูนับจำนวนเด็กผิด
อ้าวแล้วทำไงวะเนี่ย
นั่นน่ะดิเดี๋ยวดู
ไอ้บางคนมันไม่ได้นี่สิ
เด็กกี่คนเหรอ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอ วีด้าไม่มา เฮ้ยพรุ่งนี้มาไม่ใช่เหรอ
กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้ Shopee นี่กระหน่ำ summer sale จริงๆผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับนะครับตะกร้านี่มันจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับโอ้โหสุดยอดมากผมเห็นราคาแล้วนะยังตกใจเลยนะน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผ่านน้ำมันราคาปกติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Shopee นะครับกดสั่งซื้อตอนนี้เหลือ
อากาศไม่ร้อนนะเนาะ
เก้าสิบเก้าบาท
ตรงนี้มันไม่เสียเนาะ
โอ้เพื่อนครับ ราคาทำไมมันจัดให้ขนาดนั้น นะ ต้องซื้อแล้วครับเพื่อนๆ ซื้อแล้วฮะ นะ ก่อนที่จะหมดโปรนะครับ ก่อนที่จะหมดโปร
ไม่ลองเปิดดูเหรอ
กดซื้อเลยนะครับ
แปดสิบเก้าขนาดเล็กเหรอหรือใหญ่ เดี๋ยวกดเข้าไปดูสิ อุ้ยของตายิ่งหนักไปเลย ส่งฟรี ขนาดใหญ่ ร้อยสาม ขนาดเล็กเจ็ดสิบเอ็ด
กดซื้อเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ราคานี่ทำไมมัน ขนาดนี้ ต้องซื้อแล้วครับ น้ำพริกของเรา
แต่หมูร้อยยี่สิบเจ็ดส่งฟรี ส่งฟรี ส่งฟรีทุกอย่าง คุณอะไร
กดซื้อเลยนะครับ
ซัมซุงซัมซุง
เรามีน้ำพริกอยู่สองอย่างครับ น้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผ่านน้ำมันนะ เครื่องคั่วหอมหอม รสชาติแซ่บนัวมากนะ เค็มกำลังดี เค็มไม่มากนะ แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมาก
ก็คือ
หอมมาก
ยูทูบมันดูคนไม่ได้นะ
กดที่ลิงก์เลยครับ กดที่ตะกร้าได้เลยนะ
เออ ครีมยายอยู่ไหนเห็นยาย
เนี่ย
นอกจากนั้นเรายังมีน้ำพริกเผานะ ใครที่ชอบน้ำพริกเผานะ นี่คือน้ำพริกเผาที่เป็น original จริงๆนะ หอมมาก
สามคน
ตอนนี้ราคานี่แบบ
สาม
ทาง Shopee นี่เขาจัดจริงๆฮะ ส่งถึงหน้าบ้านนะ ส่งถึงหน้าบ้าน ลองดูนะครับ เขามีบริการส่งฟรีด้วยนะ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ลองกดดูฮะ กดดู นะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะ เลือกได้เลยอยากจะกินแบบไหน Shopee จัดเต็มจริงๆฮะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์กินกับยายเชือนในช่อง YouTube ของเราณเวลานี้นะฮะ
เก้าคน
เพื่อนๆของ YouTube จริงๆผมไม่เคย เออไม่ใช่ไม่เคย เรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ไลฟ์ขายน้ำพริกในช่องนะนี้นะ เพราะว่า
แสดงว่า
อาจจะอาจจะไม่ยังไม่เคยทำแล้วก็ยังไม่คุ้นนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสอันดีที่จะ ได้เข้ามาไลฟ์นะ ไลฟ์ กับเพื่อนๆนะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วก็ได้เห็นน้ำพริกของเราที่มีความตั้งใจมากๆในการทำน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันและน้ำพริกเผาหมูแซ่บกดที่ตะกร้าเป็นกำลังใจให้กับยายเชือนด้วยนะ น้ำพริกของเราอร่อยแซ่บๆนัวๆเลยครับน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันและน้ำพริกเผาหมูแซ่บ เครื่องจัดเต็มจัดหนักราคานี่ลงมาแบบกระหน่ำ summer sale ต้องรีบซื้อแล้วครับก่อนที่จะหมดโปรครับผม พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
ไม่มีโทร
ใครอยู่จังหวัดไหนทักทายกันได้นะครับ เพื่อนๆภาคใต้มีไหมครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยน้ำท่วม หรือใครอยู่ภาคเหนือครับเชียงมงเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเป็นไงครับหนาวไหม ตอนนี้ที่กรุงเทพนี่ก็อุณหภูมิประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศากำลังเย็นสบายเลยฮะ อุณหภูมิดีมากนะฮะ กำลังดีเลย แต่ภาคเหนือนี่ก็คงน่าจะเย็นพอสมควร พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะพิมพ์พูดเข้ามาทักทายกันได้นะครับ แซบอีหลีเด้อโอ้แซบแน่นอนครับน้ำพริกนี่ มันต้องแซบชัวร์ๆแซบแน่นอนนะ เคาะที่จอนะครับเคาะที่จอก็จะขึ้นมา หรือมันมีกระเป๋าเล็กๆอยู่มุมล่างขวา ลองกดดูนะฮะก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของเราของ Shopee กดสั่งซื้อเลยนะครับ Shopee ตอนนี้ลดราคาแบบกระหน่ำ summer sale มากๆอยากให้เพื่อนๆได้สั่งซื้อจริงๆฮะ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับเรามีน้ำพริกอยู่สองอย่างคือน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันและน้ำพริกเผาหมูแซ่บครับกดสั่งซื้อได้เลยนะ กดสั่งซื้อเลยนะ นะ กดที่ตะกร้าตะแกรงกันได้เลยครับ This is a book
น้องอาจารย์ได้ถือไปมั้งปะ น้องอาจารย์ได้ถือไปมั้งปะ
ไม่มีตรงตาที่ไหน
เห็นเขาถืออะไรที่เป็นเหมือนไม้ไต่เท้าอ่ะ โค้งๆอ่ะ
อืมได้มาไม่ครบ
ตำหมดอ่ะ อันสุดท้าย มันหมดไปบ้างละตา อืมเขาชอบ มันชอบมันมันอ่ะ อิ่มไหม อืม หิวน้ำไหมไม่กินแป๊บซี่อิ่ม เอาน้ำไหม ลุกยากจังเนาะ เออ
กดซื้อเลยจ้าน้ำพริกจ้า